มีเห็นเห็นมีตาพร้อมอะ ตัวไหนวะ ผู้สาวอย่างก็มีหนวดแต่ว่า เอาไว้ใส่คอผู้ชาย เห็นตาบ่พี่น้องนี่นี่อันนี้ตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้กะมาพบกันอีกแล้วเนาะคะกับช่องหมวยพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้มากับเพื่อนเลิฟด้วยค่ะ ขอต้อนรับหญิงลาล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
กิบงามเนาะ
ว่าจะบอกว่าจะบอกว่ากิฟเมีย
โอเคค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูไข่ลูกเป็ดเวียดนาม มาสู่หมู่กินเพื่อนเลิฟ
ฉันเห็นแล้วขนคิงลุกไม่หมวย
เป็นหยัง
มันตาย่าน
ตาหยานหมองไดเนาะอันนี้เป็นระยะสองด้วยค่ะพี่น้อง ตัวอ่อนนะคะ ยังไม่มีขา จัดเลย จัดเลยสาว
โอ้ยมึงดูนะ
อืม แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ไข่ระยะสองค่ะพี่น้องนี่ตัวอ่อน
ถ้ากินไปเนี่ยผู้บ่าวเขาก็จะว่าเป็นตาย่านนั่นเนี่ย
ผู้หญิงกินไข่บ่
เอ้ยผู้สาวเนี่ยก็กินเป็นตาย่านนะก็จะว่าเด้อ
นี่
อืม
ใส่ในถ้วยนี่พี่น้องแจ่วข่านี่ก็เฮ็ดให้หมู่กินเด้อค่ะสูตรทางอุบลมื้อนี้มาเล่นบ้านเพื่อนเลิฟเด้อค่ะ อยู่บึงกาฬเนาะ เพิ่งเคยมาเที่ยวบึงกาฬครั้งแรก
กินคำน้อยๆได้ปะ
ได้ คำหน่อยๆก็พอเด้อ อืม หน่อยแห้งเด้อ อืม อืม มันก็ผักแพรวเข้ากัน จั่งใดแจ่วเข้มบ่
บ่ พอดี
ทางอุบลสิเฮ็ดใส่อั่น
ออกหวานๆนะ
ใส่ข่า อืม โซ่นะ นี่เป็นวุ้น
อันไหนว่ามีมีเห็นเห็นมีตาพร้อมอะ ตัวไหนวะอ๋อตัวนี้ ตัวนี้มีตานำ
อืม
อันนี้เริ่มมีขนแล้วแม่นบ่ โอ้ย
บ่มีบ่แม่นขน
แม่นบ่
เป็นวุ้น
เป็นวุ้น
อืม
อื้อหือ
คำละหน่วยไปเลย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ผู้สาวอย่ากิน เขาว่าผู้สาวกินปมบ่น่าฮักว่าซั่น มันหน่วยน้อยอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง อืม เป็นหยังแค้นบ่
มันยำบ่ได้ เต็มปาก
ไข่ขาวมันแข็งพี่น้องมันเป็นกระดัน มาเล่นบ้านหมู่กะ มาเล่นอยู่เถียงเพิ่นเนาะจ้ะเถียงนา แม่ก็ต้อนรับดีดีค่ะ
ผู้สาวหยังคือมีหนวดแต่ว่าเอาไว้ใส่คอผู้ชายเป็นผู้ชายขนคิงลุก
ไผสิเป็นเหยื่อเธอเนาะ
ไอ้บาแดง ไอ้บาแดง เล็งมาไว้อยู่ ให้เราเผลอแล้วมัน นี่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 เห็นละ
อืม
นี่
ไม่ตาวะ
เห็นตาบอกแล้วนี่นี่อันนี้ตา อื้อหือ
อันนี้ อันนี้คือโตอ่อนเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง ไข่ก็สิมีความมันเนาะค่ะ มันแล้วก็ ไข่ขาวเป็นแบบแข็งนิดนึงยำเข้าไปนี่กึดกึดแล้วก็ไข่นี่สิมีความนัว แล้วก็มีกลิ่นของไข่นั่นแหละ อืม
โอ้ย
อยากซดน้ำนะ เดี๋ยวเคาะจักหน่วยหนึ่ง ลอง เพราะว่าเขาเคาะไว้นะละล่ะบ่ได้สด นี่อู้อู้อู้น้ำของไข่ มันนัวได้ฉันใส่เกลือนำนี่ เห็นไหม
อืม
อืม นัวๆค่ะ อุ้ยตัวนี้มีตานำอร่อย เออ เคาะเลย
เขาว่าน้ำนัวแต่
แม่น
น้ำนัวของไข่
ต้องซิมได้เออ
อ๋อ
นี่
อืม
จั่งใด
แซ่บ
ได้การบ่ ตักแจ่วราดไข่ ไข่ขาวอยากแข็งแหน่เดะ ยำยาก บางคนก็มัก อืม
อืมโอ้งามแฮงงามแฮง
มีแต่หน่วยงาม อื้อหือ
เอา
อยู่กับอันนี้ เจ้าของวลีเด็ดเนาะ คำปุ่มโปมสโลแกนเพิ่น แล้วก็อีหยังเกาะ อีกอันหนึ่ง
ลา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 
เออละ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  อืม
มื้อนี้ มื้อนี้ อั่น ต้อนรับหญิงหมวยมาจังหวัดบึงกาฬ
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง
ครั้งแรกในชีวิต
ได้มาเที่ยวบึงกาฬ สิพาไปไสมื้อแลง
มาเล่นสวนหม้องที่ถ่ายเทื่อแรกนี่ ที่เอาลงคลิปนะ
อืม อ่า จำได้ ที่ลงคลิป
อืม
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 อืม ระยะนี้ก็คือ เหมาะกับคนที่ว่าหัดทานนะ มันจะไม่มีขนนะ ใครที่หัดทานไข่ลูกก็คือ
อืม หัดทาน
ใครไม่กินตัวก็เอาออกจะได้แบบนี้
เขาเอิ้นว่าระยะที่สอง สามนี่เริ่มมีขนแล้ว
อืม
สี่นี่เป็นตัวแล้ว
อืม มีขา
โอ้ พี่น้องเอ๋ย
อร่อย สดจังนะเจ้าค่ะ อืม พาไปฟังลำในเรื่องมื้อแลง
ไป บึงโขงหลงเนาะ
อืม
พาไปบึงโขงหลงพี่น้อง อุ้ย
คลิปนี้จักสิออกมื้อใดแต่ว่าไผอยากเจอหญิงลาล่าเนาะค่ะมื้อแลง
อืม
เจอกันที่บึงโขงหลง มันสิดูด สิซดน้ำอีกจัก จักหน่วย เคาะ นี่พี่น้อง เคาะแบบนี้ รอบๆ แล้วก็แกะ เอาบ่ถูกทางเธอ ฉันเคาะบ่ถูกทาง
ไม่ค่อยคาว
อืม มันต้องถือแบบข้างไข่แดงนะ อู้น้ำมันอยู่ข้างล่าง
อืม
เป็นวุ้นเลยจ้ะ เห็นไหม นี่ อืม
โอ้ กินตาแซ่บแรง <chuckles>
เสียงสดบ่ อืม
มันเหมือนเทื่อที่ น่าจะเทื่อที่สองหรือเทื่อที่สาม
ใช่ลาบ่
แม่น
เธอที่สอง เธอเคยกินอยู่เนาะ
เป็น เคยกิน
อืม ฉันนึกว่าเธอบ่เคยกิน
แต่เทื่อแรกนั่นจะเป็น น่าจะเป็นระยะที่สาม เพราะว่ามีขนแล้ว
กินได้บ่ตอนนั้น
กินแบบขมคอ กินแบบขนลุก <chuckles> เข้าใจฟีลบ่ครับ กินเข้าไปขนลุกไปนี่คือจั่งแบบไปนั่งกินอยู่ข้างเมรุจั่งซี้นะ
อือฮึ
<chuckles>
กินไปขนลุกไปบ่
อืม
คือแบบ
ฟีล
มันคิดภาพตามไง
อืม
ต้องมีผักแพรวเด้อพี่น้องเข้ากัน ผักแพรวแจ่วข่า แต่ว่าบางคน ทางฝั่งพู้นเพิ่นก็มักแจ่วขิงอะนะ เคยมีพี่น้องแนะนำเข้ามาแต่ว่าแถวบ้านหมวยเขาใส่ เขาใส่ข่าแซ่บหอม คือกัน
โอ้ ตัวสีขาวนี่มันสีแข็ง ๆ เนาะ
อืม ไข่ ไข่ขาวมันแข็ง ยำยากแต่ว่าแซ่บ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ฝากหญิงลาล่าไว้ใน ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เป็นคนสวยนะคะผู้หนึ่ง
อยู่แล้ว <chuckles> อยู่แล้ว อันนี้มั่นใจบ่เถียง อื้อฮือ
เดี๋ยวราดแจ่วกินตัวก่อน ตัวอ่อนเด้อค่ะไม่เป็นไร
อื้อฮือ
อืม มัน นัว
แซ่บ
ได้การเนาะ
อื้อฮือ
เอาเนาะหัวหน้าเหลือไว้จักหน่วยหนึ่งเนาะไว้โชว์มันจั่งงาม
โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมดเท่าใด
ยี่สิบหรือเปล่า
ยี่สิบ โอ้โฮ กินไปสิบ สิบกว่าหน่วยพี่น้อง <chuckles>
โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะไข่ลูกเป็ดเวียดนามเป็นระยะสองมากินกับเพื่อนสาวเนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะที่แบบมามาเป็นเกียรติออกช่องให้หมวยนะคะก็ฝากช่องเพิ่นนำแหน่เด้อค่ะชายล่า Channel เนาะไปเป็นกำลังใจให้หมู่หมวยนำแหน่เด้อจ้ะตอนนี้เพิ่นก็มีผลงานแบบซีรีส์มินิซีรีส์แล้วก็อิหยังผลงานกินซอยจุบ่ <laughs> ฝากนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องแล้วก็คือเก่าเนาะค่ะขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเป็น เอฟ ซี ชายหลาหรือว่าของหมวยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยแล้วก็ชายหลานำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ